สัตว์ประหลาดไร้แรงโน้มถ่วง Pegunos มีความสูงที่ ห้าสิบเจ็ด เมตร น้ำหนัก สองหมื่นแปดพัน ตัน ปรากฏตัวพร้อมกับอากาศที่หนาวเย็น ดูไปแล้วมันก็คล้ายกับเพนกวินสีน้ำเงิน ก๊าซแช่แข็งที่ปล่อยออกจากรูรูบริเวณต้นต้นขาของมันทำให้มันสามารถอยู่ในภาวะไร้แรงโน้มถ่วงได้ และยังควบคุมการไหลการสั่นของนิวเคลียสทำให้มันสามารถที่จะลอยตัวอยู่ได้โดยโดยที่ไม่ขยับปีก นอกจากนี้มันยังสามารถที่ที่จะทำให้คู่ต่อสู้อยู่ในภาวะไร้แรงโน้มไร้แรงโน้มถ่วงได้ และยังสามารถที่จะ สร้างพายุจากการหมุนตัวด้วยความเร็วสูงอีกด้วย ซึ่งก็นับว่าตัวนี้ก็เป็นศัตรูที่ร้ายกาจของโอเมก้าอยู่เหมือนกัน ถือว่ารับมือยากอยู่นะ แต่ก็โชคดีที่ตอนนี้ก็ได้ความช่วยเหลือจากสัตว์ประหลาดดาวตกเรกิเนสซึ่งเป็นหมูคนใหม่ มาช่วยในการจัดการเจ้า Pegunos เนี่ยไปได้ล่ะนะครับ